เกตเกษียณท่านก็จะมาอยู่ที่โนน เพื่อสร้างโนน FC ก็คู่ต่อไป
โอ้ย เมงเมงครับลูกทุ่มครับ หันหลังนะครับน่าจะเป็นหมายเลข13นะครับ ครั้งยังได้อยู่แทงทะลุมาให้เพื่อนไหลมาจ่ายไปเข้ากลางสนามมองเพื่อนไหลไปง่ายๆจิ้มออกมายิงตัวนี้โอ้ยเรียบร้อยครับนี่เข้า
ได้นะครับ12ไหลให้เบอร์10เข้าซ้ายเข้าขวาเข้าซ้ายเข้าขวาลูกนี้ยิงทันที เรียบร้อยนะครับนี่กัปตันทีมเบอร์10 1-0ให้กับ16ทีมให้เบอร์9ทีเบสให้เบอร์10เบอร์10สับขาหลอกไหลไปทางนั้นปีขวายิงทันทีโอ้โหลูกนี้สกัดนะครับ สกัดไม่รู้กันนะครับประตูที่2ของทีทีเอส
ไม่รอดยังได้ที่อนุบาลโดนอะไรเคลียร์กันไปยังได้กระชอกมาเคลียร์ไม่ผ่านไปไหนยังได้ที่สุรินทร์รออยู่แล้วเส้นย้อนกลับไปถึงเส้นย้อนกลับมาหน้าประตูแม่จับลุย ยังไงถอยออกมาหัวแถวสองตูปั๊บไปโย เข้า โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อย หมายเลขอะไรเอ่ยเจ้าเดิมหรือเปล่า หมายเลข13นะครับ3น่าจะเป็นกัปตันครับนี่หมายเลข10นี่2ทันทีโอ้ย นะครับหมายเลข10ครับ ทำสกอร์ที่3นะครับ หันมาตรงนี้เข้าเลยครับ หมายเลข ขวาซัดด้วยซ้ายปั๊บ 9จ่ายไปกลาง คำผงมาเบียดไปนู่นแล้วครับขวาสุรินทร์กิ้งไปหน้าประตูพลิกตัวมาเข้าซ้ายแม่ลูกด้วยโอ้โห ลูกปิ้นฉลับเข้าจ่ายมา9รอเรียกไปจ่ายไปวิ่งไปถึงกรอบ7หลาให้จ่ายไปยิงมาที่โอ้ ย มุม ถอยมาด้านล่างดึงไปขวาอีกครั้งหนึ่งดีดไปให้เพื่อนถึงเส้นดีดไปหน้าประตูโอ้ยเข้าฮอตอีกแล้วครับนี่ น่าจะเป็นหมายเลขเก่าหรือเปล่าหมายเลข13จังหวะที่2 6 3ไปขึ้นไปสติปนเข้าไปเข้าขวาแปรด้วยง่ายๆลูกเข้าใกล้ครั้งโอ้ย คำลบที่2ครับเรียนยังได้บอลอยู่ เจ้าที่ทำประตูที่5หมายเลข14นี่ตัวเล็กๆครับ เล็กพริกขี้หนูไปที่12 12ดึงมาเข้าซ้ายยังไม่ส่องกิ้งไปที่3จิ้มมาเอา เข้าประตูไปครับนี่ บอกหลายวันอะไรอย่างคุณครูบรรดาผม อย่าด่าเด้ออาจารย์เด้อถือว่าลูกหลานกันแล้วกัน ลูกหลานมันผิดพลาดได้เนาะ เอาดูที่กรรมการกันแล้วกัน นะครับหลอกผู้รักษาประตูก็ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน พอหลุดไปแล้วบอลหลุดไปแล้ว สองไปดีปั๊บไปชนคานเรื่องเสาทางไหน ไม่ออก9ให้ไปอีกด้านหน้า14เข้าขวากิ่งไปหน้าประตูแปรด้วยซ้ายโอ้ยหมดไปเลยอย่างได้บอลอยู่ที่สุรินทร์ขึ้นมาซ้ายขึ้นมากลางสนามจ่ายไม่ค่อยดีครับลูกฉลับยังได้บอลอยู่เบียดบังลูกกระโชว์มาจ่ายทะลุเข้ามาด้านขวาเปลี่ยนจากซ้ายมาขวาที่หมายเลข4ย้อนเข้าไปกลางสนามมองว่ากรอบแต่ละไอ้เพื่อนเข้าขวาดึงมาซ้ายเสาด้วยซ้ายกระชอกมาผู้ตัดสินยิงไปครับโอ้ย
ไปแล้วครับนี่ สกัดมาไปแล้วเบอร์10ติดยิงทันทีเรียบร้อยครับนี่ ลัดไก่นะครับ1-0ในท้าย ครึ่งแรกนะครับทีเดส อะคาเดมี่